Wow!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ครัวคุณต้นไอทีค่ะ จะมานำเสนอ ต้มจืดนะคะ มะระยัดไส้ค่ะ
Okay.
เริ่มจาก หั่นมะระเป็นชิ้น ใส่เกลือ ลงไปในน้ำที่เตรียมไว้ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ
Okay.
ทำการคว้านไส้มะระออก แช่มะระในน้ำเกลือที่เตรียมไว้ เพื่อไม่ให้มะระมีรสขม
Okay.
หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้ว ให้ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ในน้ำที่เดือด ทำการลวก มะระ ที่จะใช้ ลวกมะระเสร็จแล้วเอาใส่ในน้ำเย็นเพื่อเพิ่มความกรอบให้กับมะระ
Okay.
ตำกระเทียมและรากผักชีให้แหลกพอประมาณ เอาหมูสับที่เตรียมไว้มาใส่กระมัง นำกระเทียมรากผักชีที่ตำไว้มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมเกลือเข้าไปพอประมาณ เติมพริกไทยลงไปตามที่ชอบ นำหมูที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เอามายัดลงไปเป็นไส้มะระที่เราเตรียมไว้ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่คนอร์ลงไป ตามด้วยมะระยัดไส้ที่เตรียมไว้ ต้มด้วยไฟปานกลาง ว้าว อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนู ต้มจืดมะระยัดไส้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเทคนิค ที่ทำให้มะระไม่ขมด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะคะ ชอบนะคะ กดไลค์นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ให้ครัวคุณต้นไอทีหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ ระบบแจ้งเตือนนะคะว่าเรามีคลิปหน้านะคะ แล้วก็มีความรู้ดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ